นี่ครับพี่น้องครับนี่โอ้ยสองสามมือที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ มีพี่น้องเกษตรกรนะครับเนาะเพิ่นมาตัดใบเขาครับพี่น้องครับนี่ซึ่งเหตุผลของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็บอกว่าหญ้าหลายนี่แหละครับพี่น้องครับนี่เนาะ ครับการตัดใบเขานะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะ สำหรับที่นาของพี่น้องป้องปายนะครับ ผู้ที่มีหญ้าหลายๆเนาะครับเนาะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ของการตัดใบเขานะครับ เพื่อสิมันโป่งใหม่เนาะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เวลาก็ล่วงเลยมาแล้วนะครับ ปลายเดือนกันยายนแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะมาตัดใบเขาแบบนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าผลมันสิเป็นจังไดนะครับ ซึ่งปกติทั่วไปนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หว่านปุ๋ย รับร่วงนะครับ เอาหมากเอาผลแล้วนะครับ เอาบัดนี้เราจึงมาหาคำตอบกันนะครับ ว่าหลังจากที่ตัดใบเขาช่วงนี้แล้ว ผลมันสิเป็นจังไดครับ พี่น้องครับผม เอาสวัสดีครับเฮียครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ช่วงแฮปปี้คลินิกครับเฮียครับวันนี้ยังมีพ่อแม่พี่น้องป้องปายบางส่วนนะครับ ที่ตัดใบข้าวอยู่ครับเฮียครับผมคำถามก็เลยถามว่าตัดได้อยู่เลยครับเฮียสำหรับช่วงนี้ครับใบข้าวครับผม
ครับผมครับก็ในช่วงของ แฮปปี้ คลินิก ตอบปัญหาเกษตรกรชาวนานะครับก็ในช่วงนี้นะครับจากคำถามที่ว่าในช่วงปลายเดือนกันยาวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับ
ใช่ครับไปปลายแล้ว
ยังตัดใบข้าวได้อยู่หรือไม่
อืมครับ
นะครับที่ที่ทางอาจารย์ถามมาแล้วก็ทางลูกค้าถามมาทาง YouTube ทาง ไลน์ นะครับ
ครับ
ครับก็ มาเล่าเรื่องของการตัดใบข้าว
ครับ
นะครับก็ได้รับความนิยมมาได้พักใหญ่แล้วแหละเกินห้าปีสิบปีแล้วนะครับเรามาดูสาเหตุของการตัดใบข้าวก่อนว่าเหตุอะไรทำไมเกษตรกรถึงตัดใบข้าวกัน
ครับ
อันดับแรกเลยนะครับก็คือหนึ่งเรื่องของวัชพืชหรือเรื่องของหญ้า
อืมครับ
นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยการทำนาของทางอีสานหรือว่าหลายๆพื้นที่ที่เป็นนาปีนะฮะที่เป็นนาปีนะฮะ
ครับ
ครับอันนี้เจาะจงไปที่ข้าวปีอย่างเดียวจะทำเป็นนาหว่านเป็นหลักนาดำนี่จะไม่ค่อยมีมีก็น้อย
อืมครับ
นะครับมีก็น้อยทีนี้
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งเรื่องของหญ้า หญ้ามันเยอะนะพอหญ้าเยอะเกษตรกรไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยใช้วิธีการตัดนะนี้สาเหตุหนึ่งที่หนึ่งนะครับ
อืมครับ ครับผม
ครับก็คือตัดเพราะว่าหญ้าเยอะเพื่อมีความเชื่อว่าข้าวมันจะขึ้นแซง หญ้าขึ้นมาแล้วทำให้หญ้าเนี่ยหายไป
อืมครับ
แต่พอปฏิบัติจริงๆนะก็ขึ้นมาทั้งข้าวทั้งหญ้าเหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิม
นะฮะเหมือนเดิมครับต้องฉีดยากำจัดวัชพืชเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
นะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง อ่ายังไม่ถึงช่วงที่มันจะมานก็คือช่วงข้าวมานเนี่ยถ้าข้าวเบาก็ต้นกันยานะถ้าข้าวหนักก็ปลายกันยาต้นตุลา
ครับ
แต่ว่าข้าวในงามจัด
ครับ
นะงามมากอาจจะด้วยการใส่ปุ๋ยยูเรียเยอะ หรือดินน้ำอ่าน้ำฟ้าไอ้น้ำดีนะฮะ
อืม ครับ
ดินดีน้ำดีมันงามงามจนเฟ้ออ่าเดือนสิงหาข้าวเป็นเม็ดละ
อืม ครับ
ถ้าแบบนี้นี่กว่าที่จะออกรวงนี่ขึ้นไปเม็ดกว่าสองเม็ดนี่ข้าวล้มแน่นอน
ครับผม
นะเกษตรกรเจอเหตุการณ์ข้อที่สองนี่ก็คือตัดเพื่อทำให้อ่ามันขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าลดการมันโตจัดนะมันงามจัดก็เลยต้องตัดเพราะว่าถ้าใบเยอะนี่อย่างที่ออกคลิปช่วงแรกๆเกี่ยวกับโรคพืชระบาดแมลงระบาดเพลี้ยระบาดนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้วิธีการตัดนี่คือสาเหตุที่สองที่ทำให้เกษตรกรนี่ตัดสาเหตุที่สาม
ครับ ครับผม อืม
มีการระบาดของโรครา
โอ้ครับ
และก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ครับ
นะครับโอ้โหใบงามจัดเพลี้ยเอ่ยโรคเอ่ยต้องตัดนะอันนี้คือสามสาเหตุหลักที่เกษตรกรตัด
อืม อืมครับผม
นะครับที่ในการตัดใบข้าวแต่ทีนี้จริงๆแล้วเรามาดูว่าเราควรจะตัดช่วงไหนดี
ครับ ครับ นี่แหละเฮียครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะมีพ่อแม่พี่น้องบางส่วนเนี่ยยังไม่มีความเข้าใจ
ครับ
ก็คิดว่าตัดตอนไหนนี่ก็สามารถตัดได้
ครับ
แล้วยังไงครับเฮียครับ
ครับผมสำหรับเรื่องของการตัดระยะเวลาที่ควรตัดถ้าเลือกได้นะครับถ้าจำกัดได้คือไม่ควรเกินวันแม่หรือวันที่สิบสองสิงหา
โอ้เดือนเดือนสิงหา
เดือนสิงหาครับ
ไม่เกินวันแม่เอา
ไม่ควรเกินวันแม่คือหลังจากนี้ถ้าเลือกได้ไม่ควรตัดอีกแล้ว
อืม ครับผม
ครับเพราะว่าทำไมให้ตัดภายในวันที่สิบสองสิงหา
ครับ
ก็คือสิบถอยหลังกลับไปนี่ตัดได้
ครับ
แต่ถ้าหลังหลังสิบสองสิงหามาทางกันยาแล้วเนี่ยไม่ควรตัดแล้วเพราะว่าข้าวนาปีเนี่ยมันจะเริ่มตั้งท้องประมาณเดือนกันยาต้นเดือนกันยาพวกข้าวเบานะกขสิบห้า
อืมอืมครับ
จะเริ่มตั้งท้องแล้ว
ครับ
พวกกลุ่มหน้าห้าเก้า
ครับ
แล้วพอมาปลายเดือนกับต้นเดือนตุลาก็เป็นกลุ่มของมะลิกับข้าวเหนียวกขหก
ครับ
มันจะเริ่มตั้งท้องแล้วเรานับระยะเวลาจากสิบสองสิงหามาถึงปลายเดือนกันยานี่ใช้เวลาประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปตัดหลังจากนี้ปุ๊บนี่ระยะเวลาในการเตรียมตัวเพื่อการตั้งท้องพอเราตัดปุ๊บมันขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีลำไม่มีอะไรเลยอ้าวถึงระยะเวลาต้องมาต้องตั้งท้องแล้ว
ครับ คือคือเมื่อถึงเวลาเนี่ยมันก็ต้องตั้งท้องอยู่ดี
ต้องตั้งท้องเพราะว่าจัดเป็นข้าวนาปีครับอาจารย์
ดังนั้นจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็ต้องตั้งท้อง
ก็ตั้งตั้งท้อง
ครับ
อ่าพอตั้งท้องมาเสร็จนี่มันเล็กๆครับแล้วออกรวงแล้วรวงก็มาอ้อเยาะอ้อแยะเล็กๆสั้นๆ
เออเออไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์นะฮะพอระยะเวลาในการสร้างลำอ่าสร้างลำและก็การสะสมอาหารเนี่ยมันน้อยไปหรือก็สั้นไป
เออ อืม
เพราะนั้นถ้าเลือกได้นี่อย่าให้เกินวันแม่นะฮะหรือว่าภายใน
อืม
อ่าสามสิบเอ็ดกรกฎาเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ครับผม
อ่าหรือวันแม่จำกันง่ายๆเนาะ
เอาเอาเอาง่ายๆเลยคือวันแม่เอา
วันแม่ครับเป็นวันสุดท้ายแม้แต่การหว่านข้าวเองก็ควรจะเป็นสุดท้ายแล้ว
ครับผม ครับผม อย่างที่เพิ่นบอกว่าหว่านวันแม่เกี่ยววันพ่อนี่นะ
อ่าใช่ครับผมอันนี้เป๊ะเลย
โอ้เอาเป๊ะเลยเนาะ
อันนี้เป็นตำราของโบราณที่กล่าวไว้นี่ถูกต้องเลยครับครับถ้าหลังจากนั้นมานี่ไม่ควรหว่านข้าวแล้วข้าวนาปีนะฮะ
อ๋อครับผม ครับ
อ่าไม่ควรตัดใบข้าวอีกแล้ว
ครับ
นะเพราะถ้าตัดปุ๊บในระยะเวลามันต้องมีการพักตัวพอพักตัวเสร็จจะต้องสะสมอาหารเพื่อการตั้งท้อง
ครับ อืมครับ
นะ อ่าเพื่อการตั้งท้องเสร็จปุ๊บเราก็ออกรวงได้สมบูรณ์เม็ดใหญ่เม็ดโต เพราะฉะนั้นตอบได้เลยนะถ้าเลือกได้
อืม
นะถ้าเลือกได้ไม่ควรเกินวันแม่ วันที่สิบสองสิงหาของทุกปีหลังจากนั้นไม่แนะนำให้ตัดแล้วครับ
ครับ อืม อืมครับเอาขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับผม
ครับผมครับอย่างครับครับผม
เอาครับพี่น้องครับอย่างที่เฮียเพิ่นได้เว้าจาให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันแล้วนะครับเพิ่นไก่คำตอบนะครับที่ชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะเอาวันแม่เป็นที่ตั้งครับพี่น้องครับนี่เนาะหลังวันแม่เป็นต้นไปครับสิบสองสิงหานะครับ ก็บ่ควรที่ทำการตัดใบเขานะครับเนาะ นี่คือหลักการเบื้องต้นนะครับเอาจังไดก็ฝากพ่อพี่น้องป้องปายกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำนานะครับก็ส่งขอคำถามมากันแล้วกันนะครับที่ใต้คอมเมนต์ของแฮปปี้ การเกษตร แชนแนลนะเอาท้ายสุดกับฝากพ่อพี่น้องป้องปายนะครับในการติดตามนะครับในการกดไลค์ในการกดแชร์และกดติดตามนะครับท่านใดกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดหมากกระแลงเด้อครับเนาะ หลังจากที่หนุ่มขวัญชัยนะครับได้ทำการอัปโหลดนะครับ คลิปต่างๆนะครับซึ่งเป็นคลิปใหม่แล้วนะครับ คลิปใหม่กับสีเด้งดึงนะครับเข้าไปยังเครื่องโทรศัพท์ของพี่น้องปองปายนะครับ เอา เอาฝากไว้พี่น้องนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร แชนแนลนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม